สวัสดีตอนเช้าวัน พุธที่ 29 ธันวาคมนะครับในส่วนของ ภาพการเคลื่อนไหวใน ตลาดหุ้นภูมิภาคนะครับในภาพรวมก็เป็นการปรับตัวขึ้นได้ตาม ในส่วนของ ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับที่ปรับตัวขึ้นคลายกังวล เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโอมิครอนนะครับโดย ในส่วนของตัวตลาดหุ้นจีนนะครับก็ปิดบวกหลัง จากทางการจีนให้คำมั่นว่าจะใช้นโยบายการเงินที่มีความยืดหยุ่นในปีหน้านะครับเพื่อสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจโดย หุ้นกลุ่มพลังงานทดแทนนะครับพุ่งขึ้นนำตลาด ดัชนี เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก 0.39% ตลาดหุ้น ฮ่องกงนะครับก็ปิดบวก ตามทิศทางของ ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนะครับหลัง ผลการวิจัยของหลายสถาบันบ่งชี้ ความเสี่ยงของโอมิครอนมีน้อยกว่าไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะครับฮั่งเส็งบวกไป 0.24% ตลาดหุ้น ญี่ปุ่นนะครับ นิกเกินะครับก็ปิดพุ่งขึ้นในเมื่อวานนี้โดยแตะระดับ สูงสุดในรอบ1เดือนนะครับเนื่องจาก หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหนุนตลาดนะครับอีกทั้งยังได้รับอานิสงส์จากดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับ เงินเยนนะครับตัวดัชนีนิกเกินะครับบวกไป 1.37% นะครับ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับก็ปิดปรับตัวขึ้นโดย ตลาดได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติและก็นักลงทุนสถาบันนะครับขณะที่สกุลเงินวอนอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับดัชนีตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับบวกไป 0.69% มาที่ด้าน ตลาดหุ้นอินเดียนะครับก็ปิดพุ่งขึ้นเกือบ500จุดนะครับโดยดีดตัวขึ้นตาม ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับขณะที่นักลงทุนคลายความวิตกเกี่ยวกับ การแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนะครับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับพุ่งขึ้นนำตลาดดัชนีนะครับบวกไป 0.83% ตลาด หุ้นยุโรปนะครับก็ ปิดบวกนะครับสู่ระดับสูงสุดในรอบ 5 สัปดาห์โดยได้แรงหนุนจากตลาดหุ้นสหรัฐนะครับที่ปิดสูงเป็นประวัติการณ์ด้วยเมื่อวันจันทร์นะครับ แม้นักลงทุนยังคงวิตกเกี่ยวกับ สายพันธุ์โอมิครอนอยู่นะครับขณะที่ฝรั่งเศสคุมเข้ม มาตรการควบคุมโควิดนะครับแล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นในสเปนแล้วก็อังกฤษนะครับดัชนี 200 นะครับบวกไป 0.62% CAC 40 ของเศสนะครับบวกไป 0.57% DAX เยอรมันนะครับบวกไป 0.8 ส่วน ตลาดหุ้นลอนดอนนะครับปิดทำการเมื่อ คืนนี้นะครับเนื่องในวัน Boxing Day ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ ดาวโจนส์ปิดบวกนะครับได้แรงหนุนจากการที่นักลงทุนคลายกังวลเกี่ยวกับ โควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนะครับในก็ดี ดัชนี S&P 500 และ NASDAQ นะครับปิดในแดนลบเนื่องจากแรงขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับขณะที่ หุ้นบริษัท ผลิตวัคซีนร่วงลงหลังจากกระแสความกังวลเกี่ยวกับไวรัสโควิด ของโอมิครอนนะครับเริ่มบรรเทาลง ตัวดาวโจนส์นะครับบวกไป 0.26% S&P 500 นะครับ ปรับตัวลดลงไปลบ 0.1% แล้วก็ NASDAQ นะครับปรับตัวลงไปลบ 0.56% นะครับ ด้านในส่วนของ ตัวภาพเซตนะครับเมื่อวานก็เป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้นะครับตาม sentiment บวกของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับแล้วก็คลายกังวล เกี่ยวกับในส่วนของตัวสถานการณ์ โควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับหนุนเซ็ต บวกไป 0.31% นะครับ โดยในส่วนของ หุ้นกลุ่มแบงก์สินค้าโภคภัณฑ์ก็ขึ้นนำตลาดนะครับ นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิอยู่ที่ 4.5 พันล้านบาทส่วนนักลงทุน สถาบันในประเทศนะครับขายสุทธิอยู่ที่ 1.4 พันล้านบาท มาในวันนี้นะครับก็มอง ในส่วนของดัชนีนะครับจะเป็นภาพการ เคลื่อนไหว แกว่งในกรอบนะครับก็คาดเซ็ตเคลื่อนไหวระหว่างกรอบ 1630 ถึง 1650 นะครับมองการฟื้นตัว ในระยะสั้นเริ่มจำกัดนะครับหลังตลาดปรับขึ้นสะท้อนปัจจัยบวกเรื่องสถานการณ์ โอมิครอนที่คลายกังวลไประดับหนึ่งแล้วนะครับรวมทั้ง ใกล้หยุดเทศกาลปีใหม่นะครับทำให้มูลค่าซื้อขายเบาบางนะครับด้านกรอบล่างอยู่ที่แนวรับ 1630 ถึง 1637 นะครับที่คาดเป็นจุดรองรับได้เนื่องจากตลาด ไม่มีปัจจัยลบใหม่เข้ามากระทบนะครับก็มอง ลักษณะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบนะครับ ด้านประเด็นสำคัญอื่นนะครับก็ครม.นะครับเลื่อนพิจารณาแพ็กเกจหนุนใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับเนื่องจาก ยังมีความไม่ชัดเจนเรื่องของงบประมาณนะครับ ส่วนลด 40,000 ล้านบาทที่จะนำมาใช้นะครับเพราะแพ็กเกจที่จะออกมาเป็นเวลานานถึง4ปีนะครับทั้ง การให้ส่วนลดสูงสุด 1.5 แสนล้านแสนบาทเนี่ยนะครับการลดภาษีสรรพสามิตลดภาษีศุลกากร ประเด็น นี้ก็เป็น sentiment เชิงลบต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ EV นะครับที่ปรับขึ้นสะท้อนประเด็นบวกไปล่วงหน้านะครับ แล้วก็ครม.นะครับรับทราบปรับเพดานหนี้สาธารณะต่อ GDP เป็น 70% นะครับหลังจาก คณะกรรมการนโยบายการเงิน การคลังของรัฐนะครับพิจารณาแล้วเห็นว่า สถานการณ์โควิดทำให้มีความผันผวนและมีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับรวมทั้ง ความสามารถชำระหนี้ให้อยู่ในระดับมั่นคงตามเกณฑ์นะครับ